สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้ป้ายามาเลี้ยงวัว มากับหลานน้อย หลานน้อยปิดเทอม นู่นวัวป้ายา ป้ายาเจอของดี ของดีคืออะไร ขี้เหล็ก <laughs> ขี้เหล็ก มา คุณหญิง มาช่วยยายเก็บขี้เหล็ก อันนี้มันเป็นขี้เหล็กแดงบ่ตา ยอดคือแดงแท้ อันนี้ดอกเขา ดอกขี้เหล็กจ้ะ ป้ายาว่าจะลองไปแกงใส่กัน เคยกินอยู่นะ แต่มันเปรี้ยว ถ้าคนไม่ชอบเปรี้ยวนะ จะกินไม่แซ่บเลย เดี๋ยวนะ อยากดึงเขาดอกลงมาไกลๆ อ๋อ นี่เห็นแล้ว กิ่งนี่อยู่นี่จ้ะ นี่ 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 ดอกขี้เหล็กเขาจะเป็นแบบนี้ อันนี้มันน่าจะแบบว่าโรยแล้วแหละ ถ้าว่าเขาจะเอาไปแกง เขาจะเอาแบบนี้เนาะ นี่ เป็นตุ่มๆ มันน่ะ เนี่ย เป็นตุ่มๆ อย่างเงี้ย เอาไปแกงปนกับยอด เป็นทุกลูก อันนี้เก็บไปได้จ้ะ ป้ายาก็จะเอาดอกเขานี่แหล้วปนด้วย ได้ ได้ นี่ เอาอย่างนี้ เอาเม็ดๆ มันน่ะลูก เออ อันบานมันเปรี้ยวแหม เอาถือ ถือ ยายจะกระยึงเอา หลานน้อยก็อยากจะเก็บด้วย อยากจะช่วยหั้นน่ะ ถ้าหากมี <laughs> ดอกเข้าปาก เราจะเอาดอกเข้าไปผสม แซ่บเด้อจ้า ลองเอาไปแกงดู มันจะออกเปรี้ยวๆ แต่มันก็เปรี้ยวไม่หลายหรอก แต่ถ้าคนไม่ชอบก็คือไม่ใส่ก็ได้เนาะ แต่ป้ายาชอบกินเด้อ จะเอาไปแจะ จะเอาไปแจง <laughs> ยายนี่ไม่รู้จะได้พูด กลัวแต่เขาจะแย่งพูด จะเอาไปแจง จะเอาไปแกงปนกันน่ะนะ หลานน้อยก็ได้ ย่านหลานน้อยแย่งพูด จะเอาไปแจง เพราะว่า นี่ ดึงเลยจ้า เดี๋ยวเราไปรูดเอาอีกทีหนึ่งก่อนจะต้มเนาะ ของแซ่บเด้อเนี่ย ของฟรีไม่มีที่ไหน มีที่นี่ที่เดียว ว่าซั่นเด้ เสียงดังเนี่ย ข้างทางเด้นี่ อยู่ข้างถนน เดี๋ยวเขาจะมาช่วยเก็บเด้ <laughs> เอาถือ ถือถุงให้ยายไหม ช่วยเก็บไหมล่ะ หักเอาไป ไม่ได้เอามีดมา เอามีดมา ตัดยอด เอ้ย ตัดกิ่งเขาจะได้ออกยอดใหม่เนาะ เราจะเอาดอกแค่พอควร ไม่เอาเยอะ เอาไปแค่
เอาไปก็ไปกิน
เอาไปแกงใส่ไอ้นั่นน่ะ แซ่บๆ ด้วยนี่ทุกคน แกงใส่หนังควาย หนังวัวนะ เห็นตลาดนัดเขามีหนังต้มขายก็เลยนึกอยากแกงขี้เหล็กจ้า เอางัวมาเลี้ยงมา จ๊ะเอ๋พอดี พอแล้วดอก เดี๋ยวเราจะไปเก็บยอด เก็บยอด บัดทีนี้ไปข้างถนนเด้ ทุกคนอย่าแซะ อย่าเสียงดังเด้อ เดี๋ยวเขาจะรู้ว่าเราเก็บขี้เหล็ก <laughs> เขาสิมาญาดเฮานะ ไหนมา ถือต่อ เอาถือถุง ถือถุง ถือถุง ยายจะเก็บ นี่ ป้ายานี่ รอยมีรอยคนเก็บนะเนี่ย ว่าจะมาเลาะหาหลายวันแล้วแหละ ไม่ได้มาจักที มัวแต่ยุ่งวุ่นวายก็บ่อแหนดงแหนแดงเนาะ พอมามีเวลามาวันนี้เอางัวมาเลี้ยง มีรอยคนเก็บไปเฉยเลย เนี่ย เห็นไหม อยู่ข้างถนนอย่างเงี้ย เห็นไหม เนี่ย รอยเขาเก็บเยอะแยะไปหมดเลย เหลือเอาไว้แต่ยอดไม่งามที่เขาไม่เอาหั้นนะ มันจะตกบ่อเด้นี่ไหน ตรงนี้มันเป็นบ่อเด้ ปุ้มลงไปหายเงียบไปเด้ จระเข้กัด มีไอ้เข้ด้วยบ่ ไอ้เข้มันเป็นตัวแบบไหน ไอ้เข้เขียวอี พี่เข้เขียวอี โอ้
<laughs>
เอายัง <laughs> ป้ายาก็อยากขำตากล้อง ถ่ายไอ้คลิปข้างถนนน่ะ เสียงรถไม่ได้เด้ เสียงรถปุ๊บปิ๊บปั๊บ วะ เขาจะลงมาจับไงเนาะวะ ให้เวลาให้มาเก็บขี้เหล็กอย่างเงี้ย แล้วป้ายาถ่ายเอง ก็ไม่เอาเด้ อายกล้อง บัดเวลาให้ถ่าย รถวิ่งผ่านมา ปิดปั๊บ <laughs> ถามว่าปิดทำไม รถผ่านว่าซั่น เบิ่ง เบิ่ง เดี๋ยวเดินไหน ไหนไม่ต้องลงมานะลูก ถ้าไหลลงไปเนี่ย หายไปทั้งคู่เลยนะเนี่ย <laughs> หลานก็ได้ ไม่หายหรอก เห็นแดงแจ๋ เพราะยายใส่เสื้อเป็นแบบว่า เนี่ย ปิดอีกแล้วมั้งนั่นน่ะ ถามตาดิ ปิดอีกแล้วมั้ง เหรอ แล้วเห็นคุยกับเขา ปกติรถผ่านนี่ไม่ได้เด้ ปิดปั๊บ อันนี้ไม่ปิด เก่งเว้ย
ระวังวัวไปนู่นนะลูก โอ้โห เต็มถุงแล้ว
มองวัวด้วยเด้อ ให้หลานน้อยดูงัว หลานน้อยก็เล่นแต่โทรศัพท์ อ้าว ปิดไว้บ่ เลยทุกคน แดดก็ร้อน สู้เอาตัว จักหน้าหนาวหุ้น จักหน้าร้อน โอ้โห แดดตาย ลมก็ไม่มีทุกคน บ้านป้ายาอุตส่าห์ว่า เดี๋ยวปีนี้จะเอาซื้อตะข่ายมา หาซื้อตะข่ายมาดักปลาน้อย เอาไว้เฮ็ดปลาร้าเนาะ โอ้ย ความฝันมลายหายสิ้น
ฝันปุ๊บอยาก
ฝันปุ๊บอยากทำปั๊บ ปรากฏว่า ฝนหยุดปุ๊บ ไม่มาปั๊บ น้ำแห้งหมดแล้วจ้า เพราะทุกปีอะเนาะ น้ำฝายจะมาเด้ ก็พากันดักปลา ปีนี้ไม่มาซ้ำ สงสัยมันตื่นป้ายามั้ง <laughs> ฝนตื่นป้ายาไม่ตกซ้ำ เอากลับบ้านไปก็อาบน้ำแล้วเนาะ ไม่อาบน้ำจะทำอะไรจ้า มันร้อนปานนี้แหม โอ้โอ้โอ้ หัวทิ่ม หัวทิ่มไม่เห็นตัว เดี๋ยวยายดูตรงนี้ก่อน อย่าเพิ่งเข้ามาเด้อ มันสิไหลลง อ่ะ นี่ นี่ เอานี่ไปก่อน
ยายระวังไหลลงไปด้วยล่ะ
อี ไม่ไหลหรอก ยายโตแล้วไม่ไหลหรอก กลัวแต่เราน่ะแหละ ยอดงามงาม เอาไม่ถึง ไกลโพด มันเป็นขอบบ่อนะทุกคน บ่อใหญ่เขา ไหนชะเง้อคอดูดิ พี่โอ๊ต โอ๊ยโอ๊ย อะไร วัวไปอีกบ่ นี่จ้า ได้ขนาดนี้แหละ ค่อยต้มก็พอดีแหละ ได้ปั้นหนึ่ง เอาไปใส่แกงใส่หนังงัวจักนั่นหนึ่งเนาะ นี่ได้แล้ว ดอกพร้อม โอ้ ของแซ่บ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้แหละจ้า เดี๋ยวป้ายาไปดักงัวก่อน งัวขึ้นถนน เจอกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย